มาอีกแล้วเยติตัวนั้นน่ะแล้วเราไม่มีอาวุธนั่นไง
เอ้ยพี่เอกมีธนูพี่ฝนหยิบธนูดิมันจะนั่งทำไมเนี่ย
ยิง
เยติเอ้ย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 เยติยิงอะไรใส่เราไม่รู้
โอ้ โอ้ โอ้ยิงอะไรใส่พี่ฝนน่ะโอ้ไม่เด
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับตอนนี้เราอยู่กันในเกม Time Travel นะครับ
วันนี้เราจะพาทุกคนท่องเวลาย้อนกลับไปในอดีตซึ่งมันนานมากๆเลยไปไหนนะพี่เอก
พี่เอกก็ไม่รู้เหมือนกันเอ้ยแล้วคนดำๆนี่เสื้อดำๆนี่คือใครอะ
<laughs> เราไปไหนก็ไม่รู้อ่ะแต่ว่าเห็นด็อกเตอร์คนนี้เขาบอกว่าย้อนเวลากลับไปในยุค Jurassic Park เลย
Jurassic Park เหรอ
ใช่ Jurassic World อ่ะเอาล่ะ
อ๋ออันนี้คือเพื่อ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นของพี่เอกนี่เองนะ
ใช่แล้วใช่แล้วไปพวกเราพร้อมหรือยังเขาบอกว่าให้เรา let's go พร้อมแล้วใช่
ไปทางเนี้ยเหรอ นี่ไงมีลูกศรนำทางด้วยเอาไปไหนอะ
อู้ ตื่นเต้นมาก <laughs>
รูนี้ เฮ้ยข้างหน้ามีหมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้เขาบอกว่าให้ตามแอโร่ไปทางนี้นะจ๊ะอุ๊ยพี่เอกเข้ามาแล้ว
อู้ อู้ อุ้ยมาแล้ว เขามาเลย
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ตื่นเต้น ว้าว
โอ้โห น่าหนุกอ่ะคือแบบมันเป็นแบบไซไฟไง Time Travel Adventure
เอาล่ะเราจะย้อนเวลากลับไปในยุค Jurassic Park ซึ่งแน่นอนว่ามันจะต้องมีไดโนเสาร์แน่ๆเลย
จริงป่ะเฮ้ยมีตังค์ด้วยเหรอ
ฮะ
เรามีตังค์ไปทำอะไร
<laughs> เฮ้ยอันนี้เรามาอยู่ที่ไหนเนี่ยว้าว
<laughs> มีตังค์ด้วย โอ้ย North America
ย้อนกลับมา
17,000 ปี
17,000 ใช่
เดี๋ยวไดโนเสาร์มันเป็นล้านปีอยู่นะ
โอ้ my god <laughs> เอ้า เดี๋ยวนะตรงนี้ มันเป็นอะไรอะ
เหมือนจะเป็นภูเขาน้ำแข็งอ่ะ
ภูเขาน้ำแข็งเหรอโหพี่เอกดูสิมันสูงมากๆเลย
ใช่ เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
เฮ้ย
อะไรอะ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไร
เฮ้ยภูเขาถล่มเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนตายอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีคนตกลงไปอะทำไงอะ
เราต้องลงใช่ไหม
ใช่
เขากิ้งลงไปข้างล่างอ่ะโอ
อ้า ว้
ย เฮ้ยเรายังเหลือรอดกันอยู่เนี่ยดูดิ เหลือกี่คนเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่รู้อะทำไงดีอะเอ้า
โอ้ยถ้าไฟฉายต้อง70 Robux นะแพง
โอ้ my god เอาล่ะพวกเรายังโอเคอยู่ ใช่พวกเรายังโอเคอยู่นะให้เรามาสำรวจตรงนี้ก่อนดีกว่า
เออ
นี่มันอะไรเนี่ย
ไหนอ่ะ
ตรงนี้
อ๋อเขาต้องการ
นี่คืออะไรอะ โอ้เขาต้องการหินเราเพราะฉะนั้นเราต้องไปหา
ล็อก มันไม้ไม่ใช่หินพี่ฝน
เอาเหรอเอาเหรอต้องการไม้ใช่ไหมพี่ฝนเจอแล้ว
พี่เอกได้หนึ่งก้อนละเอ้ยหนึ่งท่อนละเอามาวาง
โอเค พี่ฝนได้แล้วนี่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 ได้แล้ว
ฟึบเรียบร้อย
ตรงนี้มีเต็มเลยมาเร็ว
ไหนไหนไหน
โอเค
มันหนาวอะเนอะเขาคงจะต้องแบบต้องการท่อนไม้แบบไปจุดไฟใช่ไหมล่ะ
ใช่ โอเคโอเคโอเคข้างหลังนี้มีเต็มเลย
เอาไป อีกกี่อันนะ ฮึบไปแล้ว
ครบยัง
อ้าว พี่เมฆที่หยิบมาเพื่อนเพื่อนหยิบมา
พี่ฝนหยิบมาแล้วเย้เรียบร้อย
ครบยัง
น่าจะได้แล้วล่ะ
ได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว เฮ้ยพี่เอกดูสิพี่ฝนยังถือท่อนไม้อยู่เลยอะ
โอ้ย พี่เอกว่ามันดูแบบวังเวงพี่เอกว่าวังเวง
อากาศมันเริ่มหนาวมากๆแล้วนะเนี่ยดูสิทำไงเนี่ย
เฮ้ยเราจะทำไงกันดีอะ
แล้วดูเต็นท์นี่เต็นท์แบบเล็กมากแล้วเราจะเข้าไปนอนยังไง
น่าจะนอนไม่ได้นะ
<laughs> เข้าไปนอนยังไงอะ
เออตอนนี้พี่เอกอยู่กับน้องกูดมอกูดมอเอล <laughs> กูดมอฟ
โอ้ my god
อ่านยังไงดีเนี่ย
ดูสิ ตรงนี้มันวังเวงมากเลยดูดิ
เออ
โอ้โห
อันเนี้ยอันนี้เขาเป็นคนในเกมใช่ป่ะคนเนี้ยเขาไม่มีชื่ออะ
ใช่เขาเป็นผู้นำทางของเราไง
หรอ
อากาศตอนนี้หนาวมากๆเลยอะดูกองไฟดิเล็กนิดเดียวอะมันไม่พอสำหรับพวกเราแล้วนะ ทำไงเนี่ยหนาวเอ้ยเสียงอะไร โอ้พี่เอกได้ยินเสียงหรือเปล่า
ใช่ใครกรีดอ่ะ
อ้า
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไร
เฮ้ยเยติ
อะ
ใช่ไหมนั่นไงเยติตัวเบลเลอร์เลยดูดิ
ไหน ไหน
นี่ไง
ไหน
นี่อยู่ข้างหน้านี่ไง
โอ้ my god อ้า
เยติหนี หนีแล้วถือท่อนไม้มาทำไมขอให้ไปทางนี้
หนีไปไหน อ้า
เขาให้ไปตามคนนำทางนี่ follow me นี่ตามเขาไปเร็ว
Follow me เอ้ยโอเคโอเคโอเค เอ้ยเดี๋ยวฉันวิ่งนำไปก่อนก็แล้วกันพวกนายวิ่งตามกันมาเร็วเข้า
เอา อย่านำดิอย่านำถ้าเรานำไปเนี่ยเดี๋ยว
เออ
โอ้ย เอาหล่นเหมือนกัน ตาย ทำไมตายง่ายตายดายจังโอ้โห
เอ้ย ยังได้อยู่ยังได้อยู่ทางไหนอะทางนี้เหรอ
ไปต่อใช่ไหม ทางนี้ทางนี้ทางนี้ เฮ้ยฟ้าผ่าด้วยอ่ะ
เราน่าจะเบาเสียงหน่อยนะ <laughs> มาแล้วพี่เอกมานี่แล้ว
เสียงดังมากเลยอ่ะตึงตังตึงตังมากเลยอ่ะ
พี่ฝนไม่กล้ากระโดดอะ
ค่อย
โอเค โอเคผ่านแล้ว เย้
ๆเอามันกระโดดข้ามมาได้เลยนี่
เย้
<laughs> แต่ตอนนี้เราอยู่ในถ้ำแล้วเหรอ
เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะเรากลับมาอยู่ในถ้ำแล้ว
โอ้ โอ้เรารอดแล้ว
ใช่พวกเรารอดแล้ว แต่ว่าเมื่อกี้พี่ฝนตกลงไปอะ
อืม อืมเราจะทำยังไงกันดีอะเราต้องหาวิธีการ ที่จะต้องปกป้องตัวเองแล้วแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไงธนู
ไหน
นี่ไงข้างหลังเนี่ยมีธนูอยู่
เอานี่ธนูเหรอเนี่ย
ใช่
เฮ้ยพี่เอกได้ธนูมาแล้วถือไว้ก่อนแล้วลูกธนูอะ
พี่ฝนก็ได้ธนูเหมือนกัน
แล้วลูกธนูเอาที่ไหนอะ
ไม่แน่ใจนั่นไงเยติมาแล้วยิง
ไหนยิงได้เหรอ
ไปไหนแล้ววะนั่นไงอ้า
มันไม่มีลูกธนูอะดิ เฮ้ยยิงได้เลยเหรอ
ยิงได้เลย
เออดีแล้วโอ้เขาบอกว่า ให้ระวังนะเนี่ย
ใช่ ต้องระวังไว้ก่อน คืนนี้ที่นี่น่าจะปลอดภัยที่สุดแล้วล่ะ
นี่เราอยู่กับชนเผ่าใช่ไหมชนเผ่า
ใช่เราอยู่ในชนเผ่าอยู่ในหุบเขาซึ่งมีชนเผ่าคอยปกป้องพวกเราอยู่อ่ะ
โอ้
โอเค เช้าแล้วล่ะ
เช้าแล้วอ่ะ
เฮ้ยเราไปสำรวจข้างนอกกันดีกว่าพี่เอก
พี่เอกว่าพี่ฝนเก็บธนูก่อนก็ได้นะ
จริงเหรอ พี่ฝนไม่มั่นใจอ่ะ พี่เอกอยู่ไหนเนี่ย ออกมาแล้วเหรอ
มนุษย์ถ้ำบอกว่าตรงเนี้ยน่าจะเป็นจุดกึ่งกลางใช่ไหมกึ่งกลางของโลกนี้เนาะ เราสามารถที่จะ teleport มาที่นี่ได้ด้วยจริงอ่ะ
อ้าวแล้วพวกเขารู้ได้ยังไงอ่ะ
ไม่รู้สิ
มันชักเริ่มจะยังไงยังไงอยู่แล้วนะ
เพกก็ไม่รู้เพกก็งงตั้งแต่เริ่มมีตอนโผล่มามีตังค์มา100
โอ้
อ่ะขอให้กลับไปใหม่
เอ้า เขาให้เรากลับเข้าไปข้างในอ่ะ
ให้แกร็บโปแต่นั่นละออกมาแล้วไง
นี่ไงเราเอามาแล้ว
โอ้นี่อันนี้65 Robux นี่คือแบบธนูอย่างดีเลย พอ grab bow เสร็จปุ๊บนี่ก็บอกว่า kill 4 rabbit ขอให้เราไปหาอาหารนะไปทำการ
ให้เราไปหาอาหารเหรอ
ล่ากระต่ายใช่มา
โอเค
เดี๋ยวพี่เอกจะพาไปล่ากระต่ายเอง
ตรงไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่กระต่ายเนี่ย
นั่นไงเจอแล้วพี่เอกพี่ฝนเจอกระต่ายแล้ว
ต้องอยู่ในป่า
ยิงได้แล้วได้หนึ่งตัว
เออเดี๋ยวพี่เอกยิงตัวนี้ ฟึบ
ฮึบ
ไม่โดน
ฮึบ
เรียบร้อย
โห
ได้กระต่ายมาแล้ว
ได้กระต่ายมา
กระต่ายขอโทษโอ้โหเข้าหัว
โอ้ยขอโทษเข้าหัวเลยพี่เอกดูดิ
ว่าแต่ว่า ทำไมเรายิงแม่นจัง
มากลับมาเอากระต่ายไปให้เขาเขาน่าจะทำอาหารให้พวกเรากินนะ
ไปเอากระต่ายไปต้มซุป
ปะ ขอโทษนะเจ้ากระต่ายน้อย วันนี้ฉันต้องล่าเธอเพราะว่าพวกเราไม่มีอาหารจริงๆ
เรียบร้อยเราจำเป็นนะ
เอาล่ะ เรากลับมาแล้ว เนื้อของพวกเธอ ฉันจะกินให้หมดเลยนะจะไม่ให้เสียหายเลย โอเค ตอนนี้ที่นี่น่าจะปลอดภัยที่สุดแล้วล่ะเฮ้ยต้องการกุญแจอะไรสักอย่างงั้นหรอ ให้เราไปหากุญแจอีกแล้วหรอ
อ่ะมาแล้ว
ปะพวกเราเพื่อนจะคอยนำทาง
เขาบอกว่ากุญแจอยู่บริเวณทะเลสาบแล้วมันเย็นมาก
เราทำยังไงอะเราจะลงไปได้งั้นหรอ
ไม่รู้เหมือนกันอาจจะไม่ได้อยู่ในทะเลสาบอาจจะต้องข้ามไปนี่ปะ
นี่ไง
นี่ไงเพื่อนไปแล้วมา
ฮึบ ฮึบ
ไปอันใหญ่ๆก่อนนะ
อุ้ยน้ำแข็งมันแบบ
น้ำแข็งมันแตกอ่ะ
ใช่มันแตกอะ
ต้องระวังหน่อยพี่ฝน
ต้องระวัง
มีเศษน้ำแข็งแตกอันเล็กๆด้วย
ใช่ เออ
ถ้าเราตกลงไปนี่เราจะตายไหมเนี่ย
ไม่รู้อ่ะเอาถึงแล้วนี่
เอาหมดแล้วเหรอ
ไม่เห็นมันมีอะไรเลย
นี่ไงอยู่ข้างล่างนี่ไง
สงสัย เพื่อนได้แล้วแน่เลยอะ
อยู่ข้างล่างอ่ะ
อ้าวแล้วเราจะลงไปละไปเอาหรอ
เดี๋ยวพี่เอกจะลองเสี่ยงลงไปเนาะ
จะดีเหรอ มันหนาวมากนะ
โอ้แต่เขาบอกให้ระวังเรื่องความเย็น ลองลงดูสักนิดหนึ่งไหม
จริงเหรอ
ไม่มีใครกล้าเสี่ยงลงไป
ไม่มีใครเหรอ พี่เอกจะลงเหรอ เฮ้ยทำไงดีอะ
เอานะ
จะลงเหรอดีเหรอ
ต้อง
เอาเพื่อนลงไปแล้ว
เอาลงได้นี่นะ
เพื่อนลงไปแล้วพี่เอกเป็นไง
นี่ไงพี่เอกลงมาเจอกุญแจแล้วอึ๊บ
โอเคเก็บแล้วเหรอ
เก็บแล้วขึ้นเลยขึ้นเลย โอ้ย
พี่เอกพี่ฝนลงขึ้นไม่ได้
กระโดดขึ้นมากระโดดขึ้นมา
ได้แล้วได้แล้ว
ป่ะเรากลับไปเอากุญแจไปให้มนุษย์ถ้ำคนนั้นกันดีกว่า
โอเค พี่เอกได้กุญแจมาแล้วใช่ไหม
ใช่
พี่เอกเก่งมากเลยอะสุดยอดเลย
เออพอดีพี่เอกเห็นเพื่อนลงพี่เอกก็เลยลงตาม
อึ๊บ
แสดงว่านี่เป็นกุญแจที่เปิดประตูอะสิ
น่าจะใช่นะ teleport กลับไปอ่ะ
แต่ว่าตอนนี้พี่เอกเลือดพี่เอกเหลือติดเดียวเองนะ
โอ้พี่ฝนก็เหลือนิดเดียวเหมือนกัน
เพราะเรากระโดดลงมาพร้อมกันไง
โอ้ ทำไงดีอะ
มาแล้ว
เราจะรอดไปถึงจบไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาล่ะประตูตรงนี้
เขาบอกให้เข้าไปข้างในฟึบ
เพียกไขโอ้โอ้มาอ้าว
เดี๋ยวเพิ่งเข้าเดี๋ยวเราให้มันถล่มก่อน
เรียบร้อยปะ
โหเพื่อนเรานี่นำตลอดเลย
พวกเรา
ตอนนี้เหลือก็อยู่แค่4คนเองอะ ตอนแรกพี่เอกว่ามากันเยอะมากเลยนะสัก10คนได้ไหม อ่ะพี่ฝนไปไหนอะ
อยู่ข้างหน้านี่ไง
เอามาโอ้โห
โอ้ my god เราจะต้องไปเปิดประตูตรงนั้นอีกแล้วงั้นเหรอ
เอา โอ้
ข้างหน้ามันน่าจะแบบอันตรายมากเลยนะ
แล้วเราจะเข้าไปยังไงอะ
เราจะเข้าไปยังไงอะทำไงอะไปแล้ว
ให้เพื่อนนำแล้วกัน ฮึบถ้าตกลงไปเนี่ยเราคงตายแน่นะครับเนี่ย
โอเค เออ ฮึบ
เพราะว่าเอ้ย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 โอ้
เอ้ยพี่เอก ขึ้นได้เปล่า
เกือบไป
โอ้ โอ้พี่เอกพี่ฝน
อ้าว พี่ฝน พี่ฝนนอน ตัวแตก
ไม่เป็นไรพี่ฝนกลับมาแล้ว
อ้าวมีคนได้แล้วสิอย่างเงี้ยใช่ไหม
<laughs> พี่ฝนกลับมาแล้ว เอาล่ะ มาแล้ว
อ๋อตอนนี้เราเปิดประตูเข้ามาในนี้แล้วนี่
ใช่พวกเราเปิดประตูเข้ามาแล้ว
อ๋อตรงนี้คือ Repair Teleport ใช่ไหม
ให้ตามเข้าไปข้างในพี่เอกมาทางนี้แล้ว
เออ เอาละเราต้องตามเขาเข้าไปข้างในนะครับเพื่อไปดูเนื้อเรื่องต่อไปด้วย
ระวังตัวให้ดีล่ะ
อันนี้จะเป็น shelter นะ ใช้อยู่ได้ในตอนกลางคืนอ๋อ เราเริ่มสร้างที่อยู่อาศัย แล้วก็ขยายอาณาเขตก่อนนะครับตอนนี้ อาหารก็มีกระต่ายแล้วใช่ไหม
เพื่อนข้ามไปฝั่งนู้นแล้วอะ
เราก็ไปเลยสิ
ฮึบ
เฮ้ยอ้าววาร์ปมาได้ไง
มาแล้วอ้าวแล้วเพื่อนมาได้ไงเนี่ย
วาร์ปมาเร็วมากมนุษย์ถ้ำคนนี้
มาทางนี้พี่เอก
คนไหน
น้ำมันเย็นมาก
ทางเนี้ยเหรอ
ใช่ต้องมาข้างๆ น่าจะเข้าไปในถ้ำนี่ไงเจอถ้ำแล้ว
นี่เรากลับมาที่ถ้ำเหมือนเดิมนะครับ
โอ้ยค่อยยังชั่วหน่อย ค่อยหายหนาวหน่อยเดี๋ยวพี่ฝนไปผิงไฟก่อนนะ
พี่ฝนเราเหลือกันอยู่3คนเอง
โอ้ยหนาวมากๆเลยอะ พี่เอกต้องระวังตัวให้ดีนะพี่เอกเลือดเหลือน้อยแล้วอะ
เราจะรอดกันไหมเนี่ย คือถ้าโดนอีกทีเดียวพี่เอกจะต้องไปเกิดใหม่แล้วแหละ
โอ้ยค่อยยังชั่ว โอเคเราเข้ามาอยู่ในที่ปลอดภัยแล้วที่นี่เป็นที่พักสำหรับเราให้เรามานอนตรงนี้ได้
เขาบอกว่าเราสามารถนอนได้ใช่ไหม
ใช่
นอนตรงไหนนอนเนี่ยเหรอ
ใช่นอนที่นอนนี่แหละ
อ้าวไม่เห็นนอนได้เลยอ่ะ
โอเคคืนนี้เราต้องพักตรงนี้ล่ะ
โอเคพักเรียบร้อยแล้ว
เช้าแล้วเอ้ยกลางคืนนี่นา
เช้าแล้ว อ้าวมันไม่เช้า
โอ้อะไรเนี่ย
มีเสียงอะไรอีกแล้ว
มาอีกแล้วเยติตัวนั้นน่ะแล้วเราไม่มีอาวุธนั่นไง
เอ้ยพี่เอกมีธนูพี่ฝนหยิบธนูดิมันจะนั่งทำไมเนี่ย
ยิง โอ้
เยติเอ้ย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 เยติยิงอะไรใส่เราไม่รู้
โอ้ โอ้ยิงอะไรใส่พี่ฝนน่ะโอ้ไม่เดี๋ยวไม่ดึงแล้วมันดึงพี่ฝนแล้ว
อ๋อพี่ ฝนจะโดนจับแล้วเออพี่เอกโดน
อ้า
โอ้